เจริญพร สำบายดีศรัทธาออกตนญาติโยม มื้อนี้ยามเช้าๆ Jobang ก็สิได้มาให้เบิ่งให้ชมภาพบรรยากาศนำกันเนาะ แสงแดดอ่อนๆกำลังขึ้นวิดปลายไม้พองไม่ออกเนี่ยอยู่ที่วัดป่า เบิ่งภาพบรรยากาศยามเช้าๆ อ่า อันนี้จะเป็น สีย่างไปให้เบิ่งไก่กำลังเคี่ยกินอาหารยามเช้าเนาะ หลังจากเกิดแล้วแล้วเพิ่นก็ ออกพากันมาหาเคี่ยกินแบบนี้เนาะ ตามธรรมชาติ ฟังเสียงไก่ขันไปนำ บางทีคิดฮอด บ้านก็เป็นไปได้เนาะ พ่อแม่ออกที่ว่า ห่างหายจากบ้านไปดน ก็สิคิดฮอดบ้านแหน่เนาะ อ่า นี่ก็สิพาย่าง เลาะเบิ่งพู้นแหละทางสามเณรเราได้เฮ็ดเพิ่นเลยกันอยู่ทางนั้นเนาะ โจน้อย อ่า โจน้อยสามเณรขอมเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเลย เราก็สิไปสอบถามนำกัน อ่า หลังจากนั้นก็สิพาย่างเราไปทางพู้นและทางในโซนหนองสระพู้นแหละว่ามีเพิ่นเลยแน่เนาะ อ่า ก็สิได้พาย่างไปชมเบิ่งทางนั้น นี่เนาะ ตอนนี้เราก็ได้มา หาสามเณรขอม เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเลยอันนี้ว่าเจ้าคอมเฮ็ดเพิ่นเนี่ย แม่ตาดเฮ็ดไปซัง มันก็มันอยู่ในหน่อไม้เพิ่นละก่อน กอเพกนะพอไม่ออกกอเพกเอามาตั้งแต่บ้านถงกว้างพู้นแหละ พอออกเพิ่นได้ตัดเฮ้อแล้วก็เอามาสามเณรขอมก็เลยว่าสิเฮ็ดไม้ตาดไว้กวาดขี้เหงื่อ ยามเช้าๆ พอดีอุ่นๆนะพิงแดดไปนำ นี่แหละเพิ่นก็จะได้แกะใบมันอ้อแน่เพิ่นสิเอาแต่ง่ามัน เขาจะแรงอยู่ไหนบ่ เออ ไปเดี๋ยวเราก็สิไป อยากไปหาข้าวจั่วแลงเนาะเพราะไม่ออก ย่างไปสมนำกันพู้นแหละเบิ่งทาง ไหนพู้นแหละบัดนี้ก็ได้ ไก่ก็ทางพี่ก็มีอยู่ได้เพราะว่ามันก็ ไปหากินเนาะไก่ก็ได้ จะเลาะไปทุกบ่อนนั่นแหละ ส่วนหลายก็มีแต่ไก่น้อยแล้วก็มีไก่เยอะนำนี่เด้ไก่แบบ นั่นแหละวะไก่บ้านน่ะนะไก่บ้านกับคล้ายแบบไก่ป่าเนี่ยไก่แจ้ว่าซั่นสิก็มี ก็มีพอออกไม่ออก ทางพุ่นจะเป็นสามเณรเฮากำลังปลูกผัก พอไม่ออกก็จะเบิ่งอยู่บ่เนาะโซนผักก็ได้ สิพาย่างเฮาไปชมเบิ่ง ก็ขอมกขอบเจอเด้อที่รับชมเบิ่งวิดีโอนี้ หรือว่าวิดีโอที่ผ่านมา จะเป็นโซนผักโซนโค โซนผักเนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ทางไหนนำกันบัดนี้ พุ่นแหละ ก็ได้อ้อมไว้เพื่อมีเฮือไก่มา สามเณรน้อยเราก็สิปลูกเนาะแล้วเราก็สิเฮาไปสอบถามเพิ่นนำกัน นี่อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มประตูโค้งเนาะพอไม่ออกคือสีแล้วล่ะเด้นี่ก็ได้ คือสีแล้วแล้วนี่ เป็นเรื่องงามบ่ คือสีแล้วแล้วเนาะที่ว่า ทางนายสร้างเพิ่นก็ทาสีลงมาแล้ว ยามเช้าๆเนาะก็เบิ่งก็สมนำกัน นี่แหละ จะมีแต่หลายติดไว้อยู่ เดี๋ยวเราก็สิย่างเข้าไปหาเจ้าน้อยเนาะคือสิอันนี้ก็เพิ่นทาสีนี่ก็น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะ ไปเดี๋ยวเราก็สิย่างเข้าไปทางในพู้นแหละบัดนี้ก็ อันนั้นทางสามเณรแหล่งเฮา ตีปู้เพิ่นจะแหล่ง ฮะ เพิ่นสิปู้มาโทเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ยามเช้าๆ เพิ่นก็เฮาโซน โซนเห็ดผักเนาะ ขุดนานผัก นี่แหละ นานผักยามเช้าๆพอไม่ออก ปูมาโทบ่เนี่ย มาเด้อมาปูมาโทนำโจน้อยเด้อนี่อ้าโทคักอลีเนาะนานนานมาโทได้นี่ คุ้มมาโท มีแล้วไหนมันนะ
อืม
นี่เซอ
อืม
เอ่อ ไหนมันก็มีแล้วเนาะ เบิ่งสิผาย่างเลาะเบิ่งเด้อบัดนี้ ย่างเลาะสมเบิ่ง ผักเอ่อที่ว่าเพิ่น หว่านเสร็จแล้ว มันกำลังแตะอ้อ นี่อันนี้จะเป็น ผัก เสิร์ชโจคุณไซมาพี่ดู นี่มาเว้าดูผักเพื่อนเนี่ย นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็น ผู้ดูแล อ่าจะเป็นผู้ดูแลโซน อันนี้จะเป็นผักเพื่อนนี่โจกะ
ผักกาด
นี่บ่ผักกาดอันนี้เนาะ ซีบ่พ่อไม่ออกไปนำแม่ เออ เอาเอาพาย่างไว้พาย่างไปผูกพักเพื่ออีต่อไป อันนี้พักเพื่อตัวนี้
ผักสลัด
อันนี้ผักสลัดอันนี้ ข้างนี้ดิ มะเพ็ด เอ่อ หาย่างไปอีก พูน นี่ดิ อันตัวนี้เด้ ผักกาดนี่ตัวนี้ก็ได้ ผักกาดห่อเนาะ พอไม่ออก ก็จะมีทั้งผักเสริม ผักอันนั้นแน่ ผักเสริม ผักหอมเปรย์ หลายอย่างเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นผักเสริมบ้านเฮาพอไม่ออก กำลังพื้นผูเมอ เพราะว่าตอนก่อนนะใกล้ได้ขี้ได้สะอันนี้ นี่ดิ กำลังพื้นผูเมออยู่ มันกำลังขึ้นเมอ ปลอดสารพิษเลยได้นี่นะ มีแต่พุ่นขี้โง่ล้วนๆ ไม่ได้เสือพุยไปเลยเด้ อ่า ต้นยางน้อยอันนี้ นี่ต้นยางน้อย หมากมันล่นแล้วกะ พอดีมันเป็นเนาะ เป็นเสื้อนานพักนี่ก็เลยฮดขึ้นมาเลย ทางสามเณรเฮา ตัวนี้จะเป็นนานผักเสริมตัวนี้พอออกไม่ออก ผักเสริมแน่ ผักหอมเปรย์แน่ ผัก ผักเพื่อเลิกกินกับตำหุง ผักบุรพาบ่ผักเพื่อ ผักเพื่อก็จะแรงอันใบหม่นๆนี่นะ นี่ตัวนี้จะเป็นผักอันนี้เนาะ ผักอันนี้จะเป็น แบบว่าต้มกินก็ดีได้พอไม่เอาเอามาตากแดดกินเนาะ Jobang ก็ลืมซื้ออีกแล้วเนาะ ผักอันนี้ก็ได้ กินกับตำหุ่ง กินกับตำส้มคักอยู่เด้ อ่า ครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นต้นหมากอันนี้ ต้นหมากนี่ก็ปลูกมาได้ประมาณ สองปีนี่เลยได้นี่นะ สองปีนี่แล้วนี่เด้ต้นหมากนี่ นี่แหละก็ สวนเนาะ เห็ดสวน เห็ดสวนอยู่ในวัดนี่แหละ เออ พอได้ว่าปลูกผักเนาะ สิให้เบิ่งนั้นผักงามๆตัวนี้ กำลังอ้อเลยพอไม่ออกเลย กำลังอ้อเบ้งามๆน้อยๆเนาะ งามๆเลย อันนี้จะเป็นผักอันเบิ่งก่อน จะวางจะให้เบิ่งลงกันนี่เด้ จะเป็นผักกาด ผักกาดเพิ่นเอิ้นว่าอะไรวะ ผักกาดใบแหลมๆ ใบเอ็นเป็นป้องเป็นป้องอะนะ ตอนนี้ก็สามเณรแรงเพิ่นก็ได้ปลูกเนาะ พอเอาไม่ออก อ่า สบายดีพอเอาไม่ออกนะแม่ตัวแรง
สบายดีพ่อออกแม่ออก
เพิ่นก็เนาะ สามเณรแรง เพิ่นสิได้ปลูกมาโทนะ พอเอาไม่ออก เจ้าแนมมาด้วย นาน เจ้าแนมมาเมื่อด้วย ดอเนาะ พอไม่ออก <laughs> รู้ได้เห็นว่าสามเณรแรงก็ได้ ปลูก ปลูกมาโท ตะกี้เพิ่นก็ปู้ดีอยู่ได้สามเณรแรงอะ เพิ่นว่าแต่เก่าเพิ่นก็เคยสู้ทนกับชีวิตมาก่อนนะ พ่อไม่ออก อยู่ตอนเป็นพ่อออกว่าซั่นซิ ก็เลยว่าเฮามาแล้วเพิ่นก็มักปุมักพังนี่แหละ อ่า สามเณรแรง คู่หูเพิ่นขึ้นเวียงจันทน์เลยเนาะ ไปเวียงจันทน์ปะแล้วคู่หูเพิ่น สามเณร สามเณรนั่นจอนนี่กับสามเณรหอมแผง เพิ่นได้ไปเวียงจันทน์ปะสามเณรแรงเลย ถึงแล้วเพิ่นยังมากะ ประมาณวันพุธวันพฤหัสพู้นแหล้วยังสิได้มา ก็เลยว่าทางนี้ก็ปลูกผักไว้ท่ากันแหละ <laughs> คือคู่หูมาก็จะได้กินผักเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่แหละ อ่า คลิปนี้ก็สิยาวพอสมควรเนาะ พอไม่ออก ก็ Jobang ก็ขอมกขอบใจเด้อที่มาติดตามรับชมเบิ่ง Jobang ให้เบิ่งภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะ เครื่องปลูกของพัง การสร้างสาพัฒนาวัดวาอารามของทางประธานทศกัณฐ์ที่ได้นำพาสร้าง อ่า ก็ Jobang ก็ขอขอบมกขอบเจอที่มาติดตามรับชมเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน เฮ็ดอะไรปรารถนาอะไร ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการเนาะ พอไม่ออก เอ้า คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าเจริญพร